เรื่องเล่าสยองขวัญ รีสอร์ทหลอน ปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพ แล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ แต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำจะเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขก ดูแลแขกโดยตรง บางทีเรียก butler บางทีเรียก villa host หรือ resort host แล้วแต่จะเรียก ปกติแขกที่มาพักที่นี่จะได้ villa host ทุกหลัง แขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนด host ขึ้นมาแล้วว่าใครจะเป็นคนดูแล ซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับ วันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกัน เขาจะได้ไวน์ฟรี และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึงรีสอร์ท เป็นแนวออกป่าป่าต้นไม้เยอะ ตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับ ผมรู้แล้วว่าแขกจะมาเช็คอินหลังจากเราเลิกงาน ซึ่งปกติผมจะเลิกงานสี่ทุ่ม ผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ ในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลิกงาน ตอนนั้นราวสามทุ่ม ผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขก ก็ไม่ได้คิดหรือกลัวอะไร โซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักนี้จะแบ่งออกเป็นสองโซน โซนติดกับป่า กับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ท สองโซนนี้ถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆ และข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวน ผมตัดสินใจไม่ขับรถบักกี้ไปอีกโซนที่ติดกับป่าตรงวิลล่าฝั่งโน้น เพราะทางมันมืดและเล็ก อีกอย่างตอนนั้นผมขับรถยังไม่ค่อยคล่องด้วยครับ ไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วย เลยขับไปจอดตรงสะพานแขวน แล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดมือถือเล่น ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งโอบถังไวน์ไว้ ผมเลยต้องเดินช้าๆ เพราะกลัวถังไวน์จะตก แต่พอเดินขึ้นไปบนสะพาน จู่ๆ ก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมาก ทั้งๆที่ผมก็เดินช้า ความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่า ผีหรือกลัวอะไร ผมเลยหันหลังกลับไปมอง กำลังจะแซวว่า ทำไมเดินแรงจัง เพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเดินตามมา แต่พอหันหลังกลับไป ผมถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนจับหัวสะพานอยู่ เธอคนนั้นจ้องหน้าผม ผมก็รีบหันหน้ากลับมา ตอนนั้นตกใจมากครับ คิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าหันกลับไปมอง เลยรีบสอยเท้าไปตรงที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไว ลองนึกภาพตามนะครับ สะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดิน เวลาเดินต้องใช้บันได ห้าถึงหก ขั้น จังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไป ระดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันได วินาทีนั้นเอง ผมก็เห็นเงาดำๆ เหมือนร่างกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ ความรู้สึกตอนนี้คือใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วครับ ผมเลยรีบไปที่วิลล่า พอเข้าไปที่วิลล่ากลับกลายเป็นว่า มืด และเงียบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยความที่ผมกลัว ผมไม่กล้าเดินกลับ เลยโทรหาเพื่อนที่อยู่หน้าฟอนต์ให้มารับ พอเพื่อนมาถึง นางใช้วิธีกดกิ่ง แต่ไม่ได้เรียกชื่อผม กดแล้วไปยืนข้างๆประตู ซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวจะมองไม่เห็น ตอนนั้นน้ำตาผมเอ่อแล้ว นึกว่าโดนผีหลอกจริงๆ ได้แต่อุทานว่า อีเชี่ย สรุปนางก็เรียกชื่อ แล้วบอกว่า นี่ฉันเองเธอ ผมก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนมารับ ผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนก บอกว่า ผมไม่ขอมาวิลล่านี้อีกแล้วนะ มันน่ากลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลายๆคนก็บอกว่า พี่ก็เคยเจอแบบนู้น แบบนี้ ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งก็ได้ เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่ พอหลายๆวันถัดมา ปกติแล้วที่นี่เราจะเอาห้องสปา ให้แขกอาบน้ำก่อนที่จะเข้าเช็คเอาท์ ปกติแล้วพนักงานสปาจะกลับมาสามทุ่ม แล้วแขกของผมจะกลับมาตอนสามทุ่มกว่า ฝั่งสปาเลยบอกว่า งั้นหลังจากแขกออกไปแล้ว ให้ผมมาเช็คดูของความเรียบร้อยและมาปิดไฟด้วย ผมก็รับปาก เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบเกือบสี่ทุ่ม รอปภ.ก็เดินมาเช็ค เพราะไฟยังเปิดอยู่ ซึ่งปกติสามทุ่มต้องปิดแล้ว ผมก็บอกรอปภ.ว่า แขกมาใช้งานนอกเวลา พอผมกลับบ้านตอนสี่ทุ่ม ผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงทางออกรีสอร์ท ถามเขาว่า ปกติพี่เดินตรวจทุกที่หรือเปล่า แล้วดึกดึกดื่นดื่นไม่กลัวผีเหรอ เขาก็ตอบว่า กลัวสิน้อง แต่มันต้องทำ ยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านะ แถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนข่มขืน เคยมีคนเจออยู่บ่อยๆ ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพัก และเมื่อกลับมาถึงห้อง ผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.กลับมาคิด ตรงนั้นมันที่เราเจอเงาวันนั้นนี่ แล้ววันถัดมาก่อนเข้างาน คือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรม แต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบ ผมเลยไปกินที่ร้านตามสั่งข้างนอก แถวแถวรีสอร์ท ผมเลยแอบไปถามป้าร้านข้าวว่า ป้าครับ แถวนี้เคยมีข่าวข่มขืนหรืออะไรแบบนี้ไหมครับ อ๋อ มี แต่มันหลายปีแล้วล่ะ น่าสงสารเขานะ เขาเป็นเด็กขยัน หน้าตาดี เขาโดนทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วฆ่าตอนไปกรีดยาง คนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ย ตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้น ศพนอนกอดเข่าคุดคู้อยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นผมแทบช็อก สรุปแล้วคือ ผมคิดว่าคืนนั้นผมโดนจริงๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้กลับเข้าไปบักกี้ หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกเลยขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาวะวิจารณ์ ขอบคุณครับ